สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผมวันนี้เราจะพามาเปลี่ยนปั๊มน้ำ Honda Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ครับ คันนี้ก็มีปัญหา น้ำเข้าห้องเครื่องนะครับผม นี่นะครับ น้ำมันเครื่องเป็นสีขาวแบบนี้นะครับ เอ่อ คันนี้ก็เปลี่ยนซีลมาหลายรอบแล้วนะครับผม น่าจะแกนปั๊มพวก อ่า พวกเออ แกนพวกลูกปืนมีปัญหานะครับทำให้เปลี่ยนซีลแล้วไม่อยู่ครับ ตัวนี้เราก็ซื้อมาเรียบร้อยนะครับผม ของแท้เบิกศูนย์เลยนะครับ ตัวนี้ เก้าร้อยกว่าบาทครับผม ถ้าเป็นของธรรมดาก็หกร้อยกว่านะครับ ก็ห่างกันไม่เยอะเราซื้อมาซื้อเป็นแท้ดีกว่านะครับผม มันจะได้ใช้งานได้ยาวๆครับ ตัวนี้ผมก็ได้ถอดน็อตออกเรียบร้อยนะครับ เหลือแต่ ดันตัวนี้ออกมานะครับผม ตัวนี้ก็แน่นมากนะครับผม ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตัวนี้ก็เราใช้เป็นตัวเดิมนะครับ ตัววาล์วน้ำครับ มันจะไม่มีแถมมาให้นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เรามาคลายเอาตัวนี้ตัวเก่าครับผม ครับก็ถอดมาประมาณนี้นะครับ เราก็มาประกอบเข้ากับตัวนี้นะครับผม ครับเราก็ทากาวเล็กน้อยครับ กันซึมครับผม เรียบร้อยแล้วก็มาเตรียมตัวใส่กับ ใน เครื่องกันนะครับคราวนี้ ตัวนี้ก็สังเกตให้ดีนะครับมันจะมีเป็นง่ามนะครับผม ตัว ตัวในเครื่องยนต์นะครับเรามองจากกล้องมันไม่ค่อยชัดนะเพราะว่ามันติดโครงนะครับผม ตัวนี้นะครับตัวจานเราลิ้นจะเป็นง่ามนะครับ ง่ามก็รองรับ เจ้าง่ามตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับสองตัวให้มันตรงกันนะครับ ถ้ามันไม่ตรงมันจะไม่เข้านะครับผม ครับเราก็ทากาวเล็กน้อยนะครับผม ครับเดี๋ยวเรามาเตรียมตัวใส่กันนะครับ ก็จะฟิตนิดหน่อยนะครับผม ก็พยายามเคลื่อนเคลื่อนไว้เอานะครับผม เคลื่อนหมุนหาเอานะครับ หาระดับ ครับ ก็เข้าล็อกแล้วนะครับก็ขันน็อตเข้าไปเลยครับคราวนี้ ด้านนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขันน็อตทุกตัวแล้ว คราวนี้เราก็มาใส่หม้อน้ำแล้วก็เติมน้ำลอง ลองเครื่องกันนะครับ รัด สายท่อน้ำให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็รัดสายท่อน้ำให้เรียบร้อยนะครับ อย่าลืมนะครับผม ขันน็อตหม้อน้ำให้เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วก็มาเติมนะครับ เติมด้วยน้ำยาหล่อเย็นที่เราผสมเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มาลองสตาร์ทเครื่องนะครับคราวนี้มาดูรอยรั่วนะครับว่ามันจะรั่วหรือเปล่านะครับ ส่วนนี้เครื่องยนต์กำลังทำงานนะครับผม ก็เช็ครอยรั่วถ้าไม่รั่วก็โอเคนะครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ